ตัวต่อตามกำหนดหรือไม่ซึ่ง
สวัสดีครับวันนี้มาดูการ setup ระบบการถ่ายทอดสด
ในตรงนี้ถ้าหากคุมประพฤติเขาจะมีตารางรับรายงานตัวเป็นเดือนเป็นเดือน
พร้อมประชุมแบบไฮบริด
ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องรายงานต่อศาลทราบว่า
นะครับซึ่งจะมีกล้องจับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดสามตัวนะครับ
ผู้ที่ท่านกำกับดูแลเนี่ยเขาปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือไม่
กล้องซ้ายกล้องขวากล้องกลาง ผ่านระบบเครื่องเสียงของห้องประชุมนะครับ
ถ้าท่านเห็นว่า
โดยเราจะเอาสัญญาณ
ผู้ที่ถูก
เสียงจากไมโครโฟนในห้องประชุมนะครับ มาเข้าระบบ OBS เพื่อที่จะทำการบันทึก
ปล่อยชั่วคราวและอยู่ภายในภายใต้การกำกับดูแลของท่าน
และสตรีมมิ่งนะครับจากนั้นเราก็จะแยกเสียงนะครับไปออก
ถ้าท่านว่าไม่ไหวแล้วผู้
เป็น virtual
จัดการไม่ดี
virtual sound นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยังระบบ Zoom นะครับแล้วก็จะดึงเอาเสียง
ท่านก็รายงานให้ศาลทราบ
Zoom
รายงานให้ศาลทราบไว้หรือ
ออกมายังห้องประชุมนะครับ โดยใช้
ถ้าท่านไม่อยากเป็นผู้กำกับดูแลต่อไป
ตัว voice meter นะครับในการควบคุมระบบเสียงทั้งหมดนะครับ
ท่านก็สามารถที่จะ
เพื่อปรับปรุงคุณภาพเสียง
รายงานศาลว่าไม่เอาแล้วนะ
Switcher นะครับใช้
ขอ ไม่ทำหน้าที่ต่อ
ตัว
ซึ่งในการที่ทำหน้าที่ของท่านนี้
Switcher นะครับจากจีนนะครับสี่ Input นะครับภาพจากกล้อง Panasonic เอ็ม
ท่านก็จะได้รับ
ดี เอช สาม นะครับระบบถอดเทปด้วยเอ
ค่าตอบแทนในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ไอ ด้วย iPad เอ็ม วันนะครับ
อย่างเช่นของผู้กำกับดูแล
ฟังก์ชันของห้องประชุมก็จะ
ที่มีหน้าที่รับรายงานตัวก็จะ
ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการประชุมทั้งวันนะครับ
ไม่น้อยกว่าสองพันไม่เกินห้าพันบาท
รันงาน ด้วยคนเพียงแค่สองคนนะครับ
แล้วก็ผู้มีหน้าที่สอดส่องดูแลก็ สองพันถึงไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ถ่ายทอดสด ขอนแก่นนะครับต้องการทีมงานมืออาชีพ
ผู้ให้คำปรึกษาก็ครั้งละไม่เกิน สองพันบาทรวมแล้วไม่เกิน
ประสบการณ์สูงนะครับทำงานได้ตามทุกฟังก์ชันงาน
สามหมื่นบาท
โทร ศูนย์ แปด หนึ่งเจ็ดสามเก้าหก
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือน
สอง แปด ศูนย์